สรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสอง สิงหาคม นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมแสดงความจงรักภักดี วันที่ เก้า สิงหาคม นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตร วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม ที่วัดสาทอง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูสุวรรณสรานุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าอาวาสวัดสาทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันที่ แปด สิงหาคม นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ที่วัดบ้านป่าสุ่ม อำเภอธวัชบุรี โดยได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้แก่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสจำนวน หนึ่งร้อย คน รวมถึงมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค และมอบบ้านคนพิการ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตร วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนเข้าร่วม ณ ลานหน้าวัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ เจ็ด สิงหาคม นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสา วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และจิตอาสาทุกภาคส่วนเข้าร่วม ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลศรีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ หก สิงหาคม นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบบัตรพลเมืองสีขาว และประกาศนียบัตรครัวเรือนสีขาว ตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจร โดยมีนายดำรงศักดิ์นาคีสัง นายอำเภอธวัชบุรี พันตำรวจเอกภาสกรหินเทา ผู้กำกับการสภ.ธวัชบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่โรงเรียนชาวนาตำบลเมืองน้อย อำเภอธวัชบุรี วันที่ สิบหก สิงหาคม นายชวัฒน์ ชเวพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีประมงจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอเกษตรวิสัย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วม ที่แหล่งน้ำสาธารณะหนองแคน ตำบลดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย วันที่ สิบสี่ สิงหาคม นายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมอาหาร ร้อยแก่นสารสิน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ที่ลานหน้าหอโหวดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมครั้งนี้มีผู้ประกอบการร้านอาหาร ผลิตภัณฑ์โอท็อป และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ร่วมออกบูธจำหน่ายอาหารรวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บูธ และภายในงานมีกิจกรรมที่หลากหลาย วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบทุนมูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางวงเดือนเกษมทรัพย์เกียรติสุภะ รองประธานกรรมการและเลขานุการ มูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา คณะกรรมการมูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมที่หอประชุมไซทอง โรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบหก สิงหาคม ที่โรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ ตำบลขวัญเมือง อำเภอเสลภูมิ นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ วิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตร วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ สิบหก สิงหาคม นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศ ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หอโหวดร้อยเอ็ดเกม โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาเข้าร่วมงานที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรมวิ่งการกุศล วิ่งกับผู้ว่าบูชาพญาศรีสุโธนาคราช โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น และประชาชนตลอดจนคณะนักวิ่งจากชมรมต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก วันที่ เจ็ด สิงหาคม นางอรุณีปัทมามาน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเทิดพระเกียรติ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เนื่องในวันรพี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติ พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษา อัยการ หัวหน้าส่วนราชการ ทหารตำรวจ และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม ที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ด